สวัสดีครับผมมาเรามาอัปเดตกันหน่อยวันนี้นะครับเรื่องของพนักงานราชการประกาศออกมาแล้วครับเรื่องของเงินนะครับเงินแรกบรรจุของพนักงานราชการนะ ก็ แสดงความยินดีด้วยสำหรับคนใหม่คนที่ได้รับประโยชน์จากประกาศนี้นะฮะก็คือมันจะแบ่งเป็น2ขยักขยักแรกก็คือ คนที่เข้างานตั้งแต่1พฤษภาคม67จนถึง68นะครับก็จะได้เงินก้อนนึงแต่ถ้าเป็น1พฤษภาคม68เป็นต้นไป นะอันเนี้ยก็จะได้อีกเรทนึงก็แสดงความยินดีด้วยแต่ว่าประกาศนี้นะครับ ก็มีความน่าผิดหวังอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับอย่างเช่นฐานเงินเดือนก็เพดานนะครับเพดานก็คือยังเท่าเดิมก็ยังไม่ได้มีการขยายส่วนคนที่เป็นคนเก่าแล้วก็ยังไม่มีแนวทางการชดเชย นะครับอ่ะมาดูก่อนว่า ตัวเนี้ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างอันนี้ผมเปิดจากไฟล์ที่ผมขายอยู่แล้วนะปกติผมขายไฟล์นี้อยู่แล้วจะเป็นไฟล์เกี่ยวกับระเบียบพนักงานราชการสิทธิประโยชน์ต่างๆการลา เรื่องของการโทษทางวินัยการลาเงินค่าตอบแทนการประเมินนะครับอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับมีข้อสอบด้วย100ข้อปกติไฟล์นี้ผมขาย59บาท แต่ถ้าอันนี้ผมปรับเนื้อหาใหม่แล้วนะครับขายอยู่ที่60บาทค่ากาแฟแก้วหนึ่ง นะครับเป็นค่าครูค่าวิชานิดๆหน่อยๆนะครับแบ่งปันกันเอาไปใช้สอบพนักงานราชการได้ ทุกสนามต้องบอกว่าทุกสนามเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเปรียบกับข้าราชการมันก็คือระเบียบข้าราชการพลเรือน นะผมก็รวบรวมแล้วก็ทำไว้ให้หมดเลยเอาตัวเนี้ยไปอ่านมีทั้งหมด59นะครับ59แผ่น นะครับ60 บาทเนาะถ้าใครอยากได้ก็ เดี๋ยวให้ช่องทางการติดต่อแล้วก็ทักมาเลยบอกว่าสนใจไฟล์สอบพนักงานราชการนะครับเดี๋ยวให้อดีไลน์ต่อไป นะครับ อันไหนล่ะที่ผมจะเปิดดูเนี่ยนอกเรื่องไปซะยาวเลย เรื่องของ มาดูก่อนอันนี้ครับมาจากตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นประกาศคปล.นะเรื่องของค่าตอบแทนพนักงานราชการใช้ฉบับนี้เป็นฉบับล่าสุดนะปัจจุบันใช้ตัวนี้คือก่อนหน้านี้มันจะมีทั้งหมด10ฉบับเขายกเลิกไปหมดแล้วใช้ประกาศตัวนี้แทนทั้งหมดเลย นะครับมาดูจ้ะว่ามันมีอะไรบ้างก็ไล่ไปเห็นไหมครับอันนี้เขายกเลิกตั้งแต่ฉบับ1ถึงฉบับ10อันนี้ใหญ่สนใจนะครับเป็นอันเก่าไว้ละไม่เกี่ยวกันละ ใช้อันนี้แทนนะครับ พนักงานราชการก็ใช้ระบบค่าตอบแทน เนาะอันนี้ก็ว่ากันไปบาบาบาอ่านเองได้ นะครับก็พูดถึงเรื่องของ อะไรอะ การประเมินต่างๆนี่ครับพนักงานราชการคนไหนที่เงินเดือนนะครับถ้าใช้วุฒิต่ำกว่าปริญญาตรีนะอย่างเช่นอะไรอ่ะเช่นสายงาน ที่เป็นเจ้าพนักงานอย่างเงี้ยนะครับเจ้าพนักงานธุรการอย่างเงี้ยถ้าเงินเดือนไม่ถึงนะถ้าไม่ถึง 14,600 อันนี้ก็เป็นไปตาม มติครม.นะที่ว่าเขาจะช่วย 2,000 นะช่วย 2,000 แต่ว่าเมื่อรวมแล้วก็ต้องไม่เกิน 14,600 นะครับแต่ถ้า ใช้วุฒิต่ำกว่าปริญญาตรีและเงินเดือนไม่ถึง 11,000 บาทนะครับก็จะให้ได้รับ 11,000 บาทนะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์การช่วยค่าครองชีพนะครับตามระเบียบของกระทรวงการคลังที่ออกมาเมื่อสักประมาณปลายปีที่แล้ว นะครับโอเคอันนี้เราไปอ่านกันต่อได้แต่นี้ผมจะมาให้ดูก็คือว่าตารางครับตารางเงินค่าตอบแทน นะครับตารางเงินค่าตอบแทนอันนี้ผมแอบผิดหวังนะ แอบผิดหวังยังไงเพื่อนๆดู เนี่ยครับ อันนี้ประกาศใหม่นะแต่ผมดูว่ากลุ่มงานบริการเนี่ยนะครับเห็นไหม ขั้นสูงอยู่ที่ 20,210 บาทนะไม่มีการขยายนะ ไม่ขยาย นะครับคนเงินเดือนตันก็ยังตันต่อไป เนี่ยคำเนี้ยมันเจ็บช้ำเหมือนกันนะคนที่เงินเดือนตันก็ตันต่อไปนะบางคนเงินเดือนตันมา5ปีก็มีมาคุยกับผม5ปีหมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกเดือนคุณจะได้เงินก้อนนี้ตลอด แล้วทุกรอบการประเมินก็จะมีการประเมินเลื่อนเงินต่างๆแต่คุณจะไม่ได้เลื่อนเงินกับเขาเพราะว่ามันชนเพดานไปแล้ว นะครับถ้าเป็นวุฒิปริญญาตรีนะครับที่เป็นกลุ่มงานบริหารทั่วไปเนี่ยอย่างเช่นคุณครูเนี่ย ครูก็อยู่ในกลุ่มงานบริหารทั่วไปนะ พนักงานราชการครูนะ พวกตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนักทรัพยากรบุคคลนักบัญชีนิติกรตรวจสอบภายในอะไรพวกเนี้ยอยู่ในกลุ่มงานบริหารทั่วไปเงินเดือนตันอยู่ที่ 34,700 บาทก็ยังไม่ขยายยังเท่าเดิม นะครับยังเท่าเดิมนะ ยังไม่ขยายก็น่าเสียดายนะแต่คุณรู้ไหมว่าอะไรเนี่ยเขาสตาร์ท 21,780 บาทนะ ทำไปกี่ปีคุณว่าเงินเดือนตันผมว่าเต็มที่ก็ประมาณ10ปี12ปีเงินเดือนน่าจะตันแล้วแหละนะ เงินเดือนคือฐานเงินเดือนมันเยอะไงแล้วเวลาคำนวณนะครับอาจจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันจะขึ้นเร็วแล้วมันก็จะตันเร็ว นะครับถ้าเป็นกลุ่มงานวิชาชีพเฉพาะเช่นตำแหน่งเกี่ยวกับพวกพยาบาล นะครับพวกเภสัชกรพวกนักวิชาการคอมอย่างเงี้ยก็จะตันสูงหน่อยครับตันอยู่ที่ 44,550 บาท แต่อันนี้เขาสตาร์ทอยู่ที่ 23,000 นะครับกลุ่มนี้จะสตาร์ทที่ประมาณ 23,000 3นิดๆถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวไปดู ในตาราง นะครับประมาณนี้แหละที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเราก็จะประมาณนี้นะครับส่วนมากเราก็จะอยู่ในกลุ่มบริหารทั่วไปนี่แหละแล้วก็ อันนี้เป็นสายช่างครับเทคนิคเป็นสายช่าง นะครับเวลาเราสมัครสอบพนักงานราชการเราต้องดูด้วยว่าตำแหน่งที่เราลงมันอยู่กลุ่มไหนอะไรยังไงนะครับมันจะได้เป็นความรู้ของเราด้วย อ่ะ อันนี้เป็นเงินเดือนครับเงินเดือน นะฮะมันจะมี2ขยักมันจะมี2ขยักผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยดีกว่า เงินเดือนไปดูป.ตรี วุฒิปริญญาตรีมันจะมี2กลุ่มนะครับในข้อ11เนี่ยอันนี้เป็นกลุ่มวิชาชีพเฉพาะที่ผมบอกว่า พยาบาลเภสัชกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับนักวิชาการคอมอย่างเงี้ยจัดอยู่ในกลุ่มวิชาชีพเฉพาะอันนี้จะสตาร์ท ถ้า1 พ.ค. 68ก็จะสตาร์ท 23,600 ทีนี้ keyword มันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆอ่ะ keyword อยู่ตรงนี้ครับ ใครที่ทำงาน1 พ.ค. 67เป็นต้นมาครับ เดิมเนี่ยคุณจะได้รับ ถ้าเป็นวุฒิปริญญาตรีกลุ่มบริหารทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นเงินเท่าไหร่ครับมันจะได้รับอยู่ที่ 18,000 ถูกไหม18,000 นะแต่เงินจริงๆที่คุณควรจะได้คือก้อนนี้ครับ ตั้งแต่1 พ.ค. 67มานะ ที่ผมจะชี้ให้เห็นคืออะไรให้คุณไปดูว่าส่วนต่างระหว่าง 18,000 กับ 19,800 เนี่ย มันส่วนต่างเท่าไหร่นี่คือเงินตกเบิกที่คุณจะได้รับ โอเคไหมเก็ตไหม อันนี้คือพูดถึงเฉพาะคนที่ทำงานบรรจุใหม่นะถ้าคนที่ทำงานก่อน1 พ.ค. 67อันนี้คุณไม่ได้มีสิทธิ์กับระเบียบตัวนี้เลยเพราะว่าอันนี้เขาพูดถึงเงินเดือนแรกบรรจุ เท่านั้นเอง นะครับถ้าเป็นคนเก่าที่ทำงานก่อน1 พ.ค. 67เนี่ยคุณต้องรออีกหนังสือตัวหนึ่งผมมองว่ามันน่าจะมีเป็นแนวทางเงินชดเชย นะครับมันน่าจะเป็นแนวทางเงินชดเชยเพราะว่ามติครม.เขามีการจ่ายเงินชดเชยให้แต่ว่าหนังสือตัวนี้น่าจะออกมาแค่เงินเดือนใหม่ก่อนส่วนเงินชดเชยเนี่ยน่าจะเป็นอีกฉบับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะโอเคนะ1 พ.ค. 67คุณได้เงินเดือน 18,000 ครับ แต่ว่าเงินที่คุณจะได้ตามจริงคือต้องเป็น 19,000 กับอีก800นี่คือต้องเอามาบวกมาลบกัน นะครับบวกลบกันมันจะได้เงินเท่าไหร่ครับสมมุตินะ19800นะครับลบกับ 1800นะก็จะเป็นส่วนต่างก็คือ 1,800 บาท คุณทำงานมากี่เดือนแล้วคุณต้องไปคูณเอานี่คือเงินตกเบิกที่คุณจะได้รับ นะครับแต่ตกเบิกนั่นคือคุณต้องลบ ออกจากการหักประกันสังคม ต้องหักประกันสังคมออกก่อนนะครับไม่ได้พูดหน้าคอมนานพูดติดๆขัดๆขออภัยทีนะฮะ เงินตรงนี้มันต้อง หักประกันสังคมก่อนนะถึง 18,000 คุณหักไปแล้วใช่ไหมเอาไอ้เรท 19,000 ก็ต้องหักอีกก็ต้องมาบวกมาลบกันแต่ว่าจะชี้เห็นว่าหลักการมันก็อยู่ประมาณนี้ นะครับคราวนี้ ถ้าใครทำงาน1 พ.ค. 68 เป็นต้นไปนะครับนี่ครับคุณจะได้รับเงินก้อนนี้เลยป.ตรีนะป.ตรีนะครับถ้าเป็นกลุ่มวิชาชีพเฉพาะก็ก้อนนี้นะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย นี่คือจะชี้ให้เห็นว่าว่ะ ถ้าคนเก่าล่ะจะได้ปรับชดเชยยังไงลาออกมาสอบใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> นะก็ต้องลองดูนะครับเนี่ยเงินเรทนี่เลยถือว่าสูงนะ สูงนะเนี่ยเป็นข้าราชการเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยครับผมสตาร์ทเนี่ยผมบรรจุ 15,000 บาทนะ ทำงานกว่าจะเงินจะมาถึง 21,000 เนี่ยใช้เวลาหลายปีนะครับหลายปีนะกว่าจะถึง 21,000 เนี่ยหลายปีนะครับแต่ว่าพนักงานราชการก็คือได้มากกว่า 20% นะ ก็เงินที่ได้มากกว่าคืออะไรครับเขาเอาไปชดเชยพวกสวัสดิการต่างๆที่พนักงานราชการนะไม่มีเหมือนข้าราชการ คุณต้องเอาไปจ่ายประกันสังคมเองนะ คุณต้องเอาไปจ่ายสวัสดิการเรื่องค่ารักษาพยาบาลของคุณเองนะครับสิทธิเบิกจ่ายตรงต่างๆพนักงานราชการจะไม่มี นะพนักงานราชการไม่มีเส้นทางความก้าวหน้านะครับโอเคไหมอันนี้ต้องพูดตรงๆนะ ไม่สามารถที่จะขยับขยายขึ้นไปเป็น หัวหน้าไม่มีระดับปฏิบัติการชำนาญการอะไรอย่างเงี้ยเหมือนข้าราชการไม่มีนะคะคุณไม่มีคุณจะมีแค่ที่เติบโตได้ตามตัวคุณคือเงินเดือนที่มันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีแต่ว่าเงินเดือนมันก็ตันอย่างที่ตารางก่อนหน้านี้ที่ผมให้ดูนะครับเงินเดือนมันก็ตัน นะส่วนปวชปวสครับก็ตามนี้เลยฮะปวชก็ ขออภัยปวสก็ 16,700 นะครับ วิชาชีพเทคนิคปวทก็ 15,700 นะครับปวชก็ยังถือว่าเยอะนะ 13,660 เนี่ยเยอะเยอะนะครับแต่ก่อนนี่วุฒิปวชนี่นะไปหาดูเลยครับข้าราชการนะวุฒิปวช สตาร์ทแค่ประมาณเท่าไหร่เองอ่ะ 9,000 กว่าเองนะครับ 9,400 มั้งประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิดแต่เนี่ยถือว่าได้เยอะเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เอกสารตัวนี้หาโหลดได้ทั่วไปครับน่าจะมีแล้วแหละ น่าจะมีแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยผมเอามาปรับเป็นไฟล์ที่ผมเอามา ทำแบ่งไงนะครับไฟล์ละ60 บาทก็จะรวบรวมพวกนี้ให้ด้วย นะประมาณนี้นะใครได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะมาตอบแต่เอาหลักๆก็คือว่า อันเนี้ยสำหรับคนบรรจุ1 พค 67แล้วก็1 พค 68ส่วนคนที่ก่อนหน้านั้นยังไม่มีแนวทางการชดเชยว่าจะชดเชยแบบไหนนะครับยังรออยู่ยังไงฝากติดตามไว้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผม